แม่มดได้ขับไม้กวาดไปเจอสาวน้อยคนหนึ่งในทุ่งดอกไม้เลยเข้าไปถามนางว่าเป็นผู้ดูแลที่นี่หรอคะดอกไม้มันก็บานของมันเองแหละฉันแค่ชอบมันมากเลยมาอยู่ที่นี่น่ะสุดยอดเลยนะเนี่ยพวกมันบานตามธรรมชาติของมันเองสินะเธอไม่ได้ตอบอะไรและยิ้มให้พร้อมจ้องมองไปที่ตราแม่มดบนอกนางรบกวนช่วยนำดอกไม้ไปยังอาณาจักรต่อไปหน่อยได้ไหมคะแถมยายนี้ยังบอกอีกว่าจะให้ใครก็ได้ที่ยอมรับในความสวยของดอกไม้ช่อนี้จนไปเจอทหารตรวจคนเข้าเมืองทำหน้าตาเหมือนโมโหใครมาถามว่าเอาช่อดอกไม้มาจากไหนแถมยึดไปไม่บอกเหตุผลอีกอะไรกันเพิ่งมาถึงเองเมืองนี้กูให้ดาวเดียวได้ไหมเนี่ยขอโทษแทนเขาด้วยนะครับน้องสาวของเขาหายไปในทุ่งดอกไม้น่ะตั้งแต่นั้นมาเลยเป็นแบบนี้ตลอดเลยสำหรับแม่มดอาจจะไม่เป็นไรแต่มันทำให้คนโดนมนต์สะกดได้ครับเธอก็ได้พักแรมคืนหนึ่งเพื่อจดบันทึกและได้นึกถึงเรื่องราวในบันทึกแม่มดนิเคที่ชอบอ่านตอนเด็กพืชประหลาดที่จะรับแสงและผลิตพลังเวทให้ผู้คนจนมันได้กลายพันธุ์เป็นบางสิ่งหรือว่าขาเอาเดินทางนางเลยกลับไปสวนดอกไม้อีกครั้งแต่ที่นั่นนางกลับได้เจอกับทหารหนุ่มที่ทะเลาะกันผ้าที่ห่อดอกไม้มาคือเสื้อของน้องสาวเขาเขาเลยไปเก็บดอกไม้นั้นมาและโดนมนต์สะกดเข้าให้อย่างจังพอสงสัยของดอกไม้ที่บานสวยสะพรั่งได้ไขกระจ่างเธอถอยห่างอย่างเงียบเชียบขับไม้กวาดออกไปเพราะทำอะไรกับมันไม่ได้อีกแล้วและเบื้องหลังเธอในคืนนี้ก็ได้มีร่างจำนวนมากถือดอกไม้เข้าไปในเมืองที่เธอเพิ่งจากมากับการเดินทางของคุณแม่มดตามได้ที่บิลิบิลิตอนนี้
คุณ